รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลนวเวช ทุกผืนผ้าคือเรื่องเล่า ทุกลวดลายคืออัตลักษณ์วันนี้ค่ะ ตามก้องไปเจอนี่นะคะจะพาทุกคนไปสัมผัสเสน่ห์และความงดงามของผ้าไทยณพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่ตั้งอยู่ณหอรัชดากรพิพัฒน์ในพระบรมราชวังสถานที่รวบรวมภูมิปัญญาศิลปะและมรดกของแผ่นดินไว้ให้เราได้เรียนรู้ ตามก้องไปเจอนี่กันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะก้องอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถซึ่งตั้งอยู่ในพระบรมมหาราชวังนะคะวันนี้ค่ะเราจะพาทุกคนนะครับไปค้นพบความงดงามและเรื่องราวอันทรงคุณค่าของผ้าไทยที่ไม่ใช่แค่เครื่องแต่งกายนะคะแต่คือมรดกวัฒนธรรมอันล้ำค่าที่สะท้อนถึงตัวตนของคนไทยที่ยาวนานและวันนี้ค่ะก็ได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญที่จะพาเรานะคะไปเปิดโลกแห่งผ้าไทยให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นค่ะสวัสดีค่ะคุณลูกจันทร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณลูกจันทร์คือภัณฑารักษ์นะคะของพิพิธภัณฑ์ผ้าแห่งนี้ค่ะที่นี่เนี่ยบอกก่อนมากี่ครั้งก็ยังประทับใจและมีความสุขทุกครั้งที่มาที่
วันนี้พี่ก้องก็แต่งตัวสวยงามมาก
สวยมากเป็นผ้าไทยนะคะเราเข้าในวังหลวงของเรานะก็ต้องแต่งตัวด้วยชุดที่เหมาะสมที่นี่เปิดกี่ปีนะคะพิพิธภัณฑ์ผ้าแห่งนี้
ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ค่ะ ก็สิบกว่าปีแล้วค่ะ
ปัจจุบันนี้ สิบกว่าปีแล้วนะคะเทศกาลก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะจะเป็นชุดฉลองพระองค์ของสมเด็จพระพันปี
ค่ะ ปัจจุบันก็มีสองเทศกาลค่ะ เทศกาลราชภูษิตาภรณ์สยาม ก็เป็นการจัดแสดงผ้าในราชสำนักค่ะอีกเทศกาลหนึ่งคือสิริราชภัสตราบรมราชินีนาถจัดแสดงฉลองพระองค์ของสมเด็จพระพันปีหลวงค่ะ
ค่ะ เพื่อนนี้ก่อตั้งขึ้นได้ยังไงคะ
พิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะ ก่อตั้งขึ้นตามพระราชประสงค์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ ในการให้ที่นี่เป็นแหล่งเรียนรู้จัดเก็บศึกษาจัดแสดงเกี่ยวกับผ้าและเครื่องแต่งกายค่ะ
เทศกาลคราวนี้อะไรคือไฮไลท์สุดคะ
ต้องขึ้นไปดู
อ้าวต้องขึ้นไปชมว่าอะไรคือไฮไลท์ในงานวันนี้นะคะที่เป็นแห่งนี้ค่ะเชิญเลยค่ะตามมาเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
มาที่ส่วนแรกเลยค่ะคุณลูกจันทร์นี่คือส่วนแรกคือส่วนของ
ค่ะ นิทรรศการราชภูษิตาภรณ์สยามค่ะ จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบยี่สิบแปดกรกฎาคม
อ๋อ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
อ่าในรัชกาลที่สิบของเราได้เองนะคะซึ่งอันนี้จะเป็นผ้าซึ่งบ่งบอกถึงว่าสตรีสามารถแต่งตัวยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นเครื่องแต่งกายผ้าโบราณในราชสำนักของเราในอดีตค่ะ
ต้องมาชมกันนะคะ
ที่นี่ที่เดียวที่แรกค่ะ
อ่าไปชมเลยดีกว่าค่ะไป
ค่ะ การจัดแสดงของเรานะคะก็จะแบ่งแบ่งผ้าตามประเภทต่างๆ ที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยค่ะเรียกว่าผ้าม่วงนะคะ ซึ่งขุนนางในอดีตเนี่ยใส่นะคะแล้วก็นุ่ง ตรงนี้เนี่ยเห็นสีน้ำเงินเข้มแบบนี้คือเป็นขุนนางสำหรับกรมท่าหรือว่ากระทรวงการต่างประเทศ
อืม
ก็คือน้ำเงินเข้มหรือสีกรมท่าที่เราใช้ในปัจจุบัน
ดิ้นทองนี่คือทองจริงๆป่ะคะ
ก็เป็นไหมเงินไหมทองอะไรแบบนี้ค่ะ
ในสมัยโบราณก็จะขายจริงๆเลย
ในสมัยโบราณ ค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยสีส้มเนี่ย
นี่เป็นผ้าผ้ายกค่ะ เรียกว่าผ้าเยระบับค่ะ ถ้าเป็นริ้วๆเป็นลายลายขวางขวางเนี่ยจะเรียกว่าผ้าเข้มขาบ ก็อันนี้คือเรียกว่าผ้าเข้มขาบที่เป็นริ้วๆก็ก็จะเป็นประเภทหนึ่งของผ้ายกเหมือนกันค่ะ
อ๋ออันนี้ อืม
แต่ว่าจะเป็นลายขวางแบบนี้ ถ้าเกิดดูละครบุพเพสันนิวาส
ค่ะ
จะมีฉากที่พี่หมื่นเนี่ยเขาไปเป็นเหมือนคณะทูต ก็คือจะเป็นเสื้อแบบนี้เลยค่ะสืบเนื่องมาตั้งแต่สมัยอยุธยาค่ะ
อ่ะ พระเจ้า
เป็นเสื้อทรงแบบเปอร์เซียค่ะ
อันนี้ก็เป็นเสื้อสมัยโบราณจะสังเกตดีๆเสื้อสมัยโบราณเป็นเสื้อไทยผู้ชายจะโค้งๆอย่างนี้เนาะเข้าเอวนิดนึงแล้วก็ปลาย
ค่ะ อืม
เวลาเข้าสู่ข้างในกางเกงเสื้อโจงกระเบน
ถูกต้อง
ค่ะอ่ะไปต่อค่ะ
แล้วก็ทางด้านนี้เนี่ยจะให้ผู้เข้าชมอะค่ะเห็นว่าในอดีตเนี่ยการแต่งกายในราชสำนักของไทยเนี่ยเป็นยังไงบ้างก็เห็นได้จากภาพถ่ายในอดีตค่ะ
ซึ่งเห็นได้เลยนะคะของแท้ของจริงแล้วเหมือนจริงแท้ๆเลย
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นกลุ่มผ้าคาดเอวค่ะ เครื่องแต่งกายก็คือเป็นผ้าคาดเอวตัดเย็บจากใช้ผ้าตาดค่ะ แล้วก็ปักประดับ
อันนี้ต้องเป็นยศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่เนาะ ถูกไหมอันนี้เหมือนกันถูกไหมคะ
ค่ะตรงนี้พิเศษคือว่ามีการใช้ปีกแมลงทับด้วยค่ะทางที่เป็นผ้าความสำคัญมาก การรับวัตถุเข้ามาอนุรักษ์ แล้วก็การจัดแสดงทุกอย่างเนี่ยต้องมีการควบคุมอุณหภูมิแล้วก็ไฟทั้งหมดเลย
ตัวนี้ก็เป็นผ้าผ้าคาดเอว
ใช่ค่ะ เป็นอีกแบบหนึ่งเรียกว่าผ้าหนามขนุน
นะ น้ำเขาเรียกน้ำขนุน
ใช่ค่ะงั้นเดี๋ยวพาไปชมห้องถัดไปดีกว่า
ค่ะ
เมื่อกี้พี่ก้องถามถึงจุดที่เป็นไฮไลท์นิทรรศการใช่ไหมคะนี่คือฉลองพระองค์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อปี
อ๋อค่ะ อ๋อ
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
พี่ก้องได้เห็น
ค่ะ
อ๋อกางเกงก็เป็นทรงอย่างนี้เลยเนาะ
ค่ะ พระจับเพลาเชิงงอนก็คือจะเป็นทรงแบบนี้ แล้วก็ตรงปลายจะเป็นเชิงงอนแล้วก็ปักประดับแบบนี้ด้วยค่ะ
ก็คือข้างๆออกมาใช่ไหมคะ
อ่าใช่ใช่ค่ะ งานฝีมือคือคนเข้ามาจะได้เห็นว่าคนไทยมีความสามารถแล้วก็เป็นช่างฝีมือจริง
แล้วก็รองเท้าที่เราเห็นในข่าวพระสำนัก
ๆ ตรงนี้คือจะให้เห็นอุปกรณ์กว่าที่จะมาเป็นการปักประดับเชิงงอนตรงนี้ค่ะ ใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง เป็นวัสดุเช่น ดิ้นโปร่ง เลื่อมไหมทอง ดิ้นนะคะ
ดิ้น
แล้วก็ปีกแมลงทับที่เมื่อกี้ได้เห็นบน
อืม โอ
ผ้าเจร้บาท
บอกก่อนเลยว่าหายาก
ค่ะ
เราควรช่วยพัฒนาแล้วก็เรียกว่าศึกษาเก็บไว้เป็น
เป็นสมบัติของชาติ
สมชาตินี่นะคะคือสิ่งที่สมเด็จพระพันปีหลวงนะท่านทรงแบบให้เราอยากเห็นได้เรียนรู้ทุกอย่าง
นี่เป็นพระภูษาเสวตพัฒน์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านที่หกค่ะ
อ๋อท่านทรง
อันนี้เป็นฉลองพระองค์ใช่ค่ะที่ทรงในการส่งมูรธาภิเษกค่ะ
อ๋อ ค่ะโอ้นี่เป็นเสื้อคลุมนะ
ใช่ค่ะฉลองพระองค์คลุมกรองทองที่ใช้เทคนิคการปักประดับที่สวยงามมากเลยนะคะ
โอ้โห เรียกว่าสุดยอดมากๆเลยฝีมือคนไทยนะคะ
ค่ะ
ไปต่อห้องไหมคะ
ถูกได้ได้เลยค่ะ นิทรรศการถัดไปนะคะ ชื่อว่าสิริราชพัสตราบรมราชินีนาถก็เป็นการจัดแสดงฉลองพระองค์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชินีพันปีหลวงค่ะ
ค่ะ
โดยเป็นการแบ่งตามทศวรรษต่างๆ ได้รับการ เสนอชื่อให้เป็นสุภาพสตรีที่แต่งกายงามสุดในโลกด้วย
นี่ค่ะคือราชินีของคนไทยนะคะ
ค่ะ หนึ่งเก้าหกศูนย์ ก็จะเป็นยุคที่พระองค์ท่านโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ไปทรงเยือนต่างประเทศนะคะ ก็คือยุโรปแล้วก็อเมริกาก็ประเทศต่างๆด้วย
ค่ะ
ก็จะเห็นแฟชั่นในความเป็นสากล
แล้วคุณดูชุดราตรีที่ท่านทรงตอนออกต่างประเทศสิคะ
ค่ะ
โอ้โห แต่ละชุดนะคะ
อย่างองค์นี้คืองามมาก แล้วก็เป็นการใช้ผ้าไทยกับแฟชั่นแบบตะวันตก ก็คือข้างบนเนี่ยเป็นผ้ายก แล้วก็ตัดเย็บร่วมกับผ้าไหมพื้น
และชุดนี้ก็เป็นลายปักเหมือนกัน
ค่ะ เป็นผ้าที่เป็นลวดลาย แล้วก็หลายๆคนที่มาที่นี่ก็จะเกิดแรงบันดาลใจในการนำผ้าไทยไปใช้
อืม
แล้วก็นำแบบแฟชั่นไปใช้เหมือนกัน
โอ้โหนี่จะบอกก่อนนะว่าพระองค์ท่านทรงเป็นผู้นำด้านแฟชั่นมากๆเลย
ค่ะ
ฉันเห็นแล้วฉันรู้สึกมีความสุขมากเลย
อย่างตรงนี้นะคะก็เป็นยุค เจ็ดสิบ ค่ะ
อ๋อตรงนี้ต่อ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นยุคเริ่มต้นของการก่อตั้งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพค่ะ
คุณดูชุดนี้นี่คือผ้าไหมไทยหมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
และไม่ใช่แค่นั้นเป็นชุดราตรีก็ได้
ได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นสององค์ชุดราตรีที่มีปักประดับมีการตกแต่งด้วยขนนกค่ะ แล้วก็ทางด้านนี้มีความพิเศษ เพราะว่าเป็นการผสมผสานระหว่างผ้าสองประเภทก็คือองค์สีแดงนะคะ เป็นผ้าไหมแพรวา
มีที่แขน
ค่ะ แล้วก็ผ้าไหมมัดหมี่ค่ะ
คือผสมผสานกันท่านทรงให้แบบเหมือนกับเป็นแฟชั่นน่ะ
ใช่
ให้รู้ว่าสามารถตัดต่อกันได้สองผ้าสองประเภทมารวมกัน
ใช่เลย ค่ะค่ะ
แล้วถ้าเกิดจะเห็นนะสมเด็จพระพันปีท่านทรงโปรดเรียกว่าอะไรนะ
ค่ะพระมาลา
พระมาลา
ค่ะ เนื่องจากว่าการเสด็จเยี่ยมราษฎรนะคะ หลายๆครั้งที่ก็คือเป็นกลางแจ้งแล้วก็มีแดดร้อนใช่ไหมคะพระองค์ท่านก็เลยแทนที่จะถ้าเกิดทรงถือพระกลดหรือว่าร่มเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถหยิบของใช้หรือว่าหยิบปากกามาจดบันทึกอะไรได้สะดวกค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็เปลี่ยนมาเป็นทรงพระมาลาปีกกว้างแบบนี้แทนค่ะ
ค่ะแล้วนั้นก็จะเป็นพัด
ค่ะพระพัชนีค่ะ ความสวยงามของพระพัชนีก็คือลวดลายที่เขียนลงบนพระพัชนีนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นวรรณคดีไทยตอนต่างๆค่ะ
แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะชุดที่ที่โด่งดังมากๆในเวลาท่านเด็ดเมืองนอกก็เป็นชุดนี้เหมือนกัน
กลุ่มนี้จะเป็นฉลองพระองค์ยุคปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ค่ะ
นี่ก็คือผ้าไทยเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะผ้าไหมมัดหมี่ค่ะ
แต่กับกำมะหยี่
ใช่ค่ะค่ะทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นสองพระองค์ที่พระทรงในการเสด็จเยือนรัสเซียค่ะ ก็จะเป็นสองพระองค์ผ้าไหมขิดค่ะ
ก้องจะชอบดูมากดูเวลาพระพันปีนะมีความสุขที่เห็นแต่งตัวสวย
เป็นความสุขอืม
แล้วก็เอาของไทยมาประยุกต์ใช้ต่อเวลาสบายสองสบายก็เหมือนกันพระองค์ท่านก็เป็นคน
เดี๋ยวได้ไปชมสบายของชาย
อ้า วดีมากเลยค่ะ
เป็นฉลองพระองค์สีทองค่ะ องค์นี้เนี่ยเป็นฉลองพระองค์ชุดไทยศิวาลัยปักประดับนะคะ
องค์นี้สวยมากเลยอะ
ชื่อว่าชุดไทยศิวาลัยนะคะ ก็เป็นหนึ่งในชุดไทยพระราชนิยมแปดแบบค่ะ
อันนี้คือชุดนี้แล้วนี่คือชุดไทย
บรมพิมานค่ะบรมพิมานก็คือจะเป็นจีบหน้าค่ะ
ข้างหน้า
แล้วก็แขนยาวค่ะ สามารถเล่าถึงที่มาก็ได้คือชุดไทยพระราชนิยมตอนแรกเนี่ยก็คือออกแบบโดยช่างไทยและออกแบบไทยค่ะแล้วต่อมาก็คือเปียร์บอแมงซึ่งเป็นช่างฉลองพระองค์เนี่ยก็ได้มีโอกาสในการทำฉลองพระองค์ชุดไทยด้วยนะคะ
อ๋อ อ๋อ
นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งค่ะ
ซึ่งอันนี้เป็นของบาวแมง
บอแมงค่ะ
ซึ่งบอกก่อนนะครับบาวแมงนี่เป็นดีไซเนอร์ระดับโลก
ค่ะ แต่ว่าองค์นี้เนี่ยจะเป็นสององค์ชุดไทยจักรี องค์นี้จะมีความคล้ายกับความเป็นชุดไทยดั้งเดิมที่เราคุ้นเคยกันก็คือสบายมากที่สุดค่ะ
อ๋อ อ๋อ แล้วก็มาถึงองค์นี้
องค์นี้เป็นชุดไทยจักรีแต่ว่าโดยปีแอร์บอลแมงค่ะก็จะเห็นความงานปักของเลอซาที่เพิ่มขึ้นมาค่ะ
โอ้โห อืม
องค์นี้ก็คือเป็นออกแบบไทยค่ะ เป็นการใช้ผ้ายกมาตัดเย็บเป็นฉลองพระองค์ชุดไทยศิวาลัยค่ะ ผ้าสวยงามอยู่แล้วก็เลย
ไม่ต้องปักแล้ว
ใช่
คือครบองค์ในนี้แล้ว
ค่ะ
สวยที่สุดเลยนะคะเนี่ย
แล้วก็ในการทรงฉลองพระองค์ชุดไทยอะค่ะพระองค์ท่านจะโปรดทรงคู่กับฉลองพระบาทสีทองที่เข้ากันด้วยนะคะ
เออ
แล้วก็ที่เมื่อกี้พี่ก้องพูดถึงฉลองพระองค์ชุดไทยสบายสองชาย
อ่านี่ไงอันนี้องค์นี้คือจะเป็นสองฝั่งเลย
คือตรงนี้เลยค่ะ ค่ะ
นะคะสวยมากแล้วปักหมดเลยนะคะมันก็เกาะอก
องค์นี้ทรงในการเสด็จเยือนออสเตรียค่ะ
บอกเลยว่านี่คือแค่ส่วนหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ของการมาชมพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ
ตรงนี้ก็คือร้านของพิพิธภัณฑ์ค่ะ
ค่ะซึ่งบอกก่อนนะคะอันนี้เนี่ยสินค้าในนี้ทั้งหมดเนี่ยทำขึ้นเฉพาะพิพิธภัณฑ์ไม่มีขายที่อื่นอย่างเช่นพัดให้ดูพัดก่อนเลยคุณคุณดูผ้าลายเขาสิคะสวยมากๆเลยคุณดูสร้อยซึ่งมีเฉพาะที่นี่เหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ
หรือกระทั่งหมอนปักอันนี้ลายปักลายผ้ายกนะร่มสวยมากคุณดูแขนร่มเปิดดูได้ไหม
อืมค่ะ ได้เลยค่ะ
ลายอย่างนี้หาที่ไหนได้ไม่มีนะคะต้องที่นี่ที่เดียวตรงไหนที่เก๋ๆของเก๋ๆ
อ๋อ ตรงนี้เนี่ยตอนนี้คือเราพูดถึงเกงช้างหรือว่าเสื้ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ เราก็มีคอลเลกชันของเราเหมือนกัน
อ่าอ๋อ นี่โอ้อันนี้เป็นเสื้อนั่นเนาะ
เป็นเสื้อแล้วมีกางเกงเข้าชุดกันด้วยค่ะ ขายดีมากค่ะ
ขอตัวสิคะขอเอ็กซ์
ได้
แอล ตัวหนึ่งค่ะ โอ้โหวันนี้มาทั้งทีคุ้มมากๆเลยได้เห็นนะคะทุกๆอย่างเลยทั้งพร้อมทั้งนะห้องการเรียนรู้ด้วยคุณรู้จันค่ะที่นี่เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ค่ะ ค่ะ พิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะคะ เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ แต่ว่าจำหน่ายบัตรเข้าชมรอบสุดท้ายนะคะ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ค่ะซึ่งพิพิธภัณฑ์ผ้านี้ตั้งอยู่ที่
พระบรมมหาราชวังค่ะ
ค่ะค่าเข้าชมง่ายๆเลยนะครับผู้ใหญ่เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะแต่ผู้สูงอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยเหลือ แปดสิบ บาทนักเรียนนักศึกษาแสดงบัตรประจำตัวเหลือ ห้าสิบ บาทเด็กอายุ สิบสองถึงยี่สิบแปด ปีก็ ห้าสิบ บาทนะคะแต่ถ้าเด็กอายุต่ำกว่า สิบสอง ปีฟรีค่ะบอกก่อนนะครับวันนี้เราได้เดินทางผ่านกาลเวลานะและจิตวิญญาณของคนไทยไว้ในทุกพื้นผ้านะคะเพราะผ้าไทยอ่ะไม่ได้มีเพียงแค่เครื่องแต่งกายนะคะแต่คือสายใยแห่งภูมิปัญญาและวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่นเลยค่ะขอบคุณน้องมุชมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะพี่ก้อง
ขอบคุณพิพิธภัณฑ์ผ้าแห่งนี้มากๆทำให้ก้องเนี่ยมีความสุขทุกครั้งที่มาเยือนเลยใครก็ตามที่อยากตามก็มาตามได้เลยนะคะอยากให้มากันค่ะตอนช่วงนี้ค่ะหลังจากได้ชมความสวยงามเสร็จแล้วหิวอีกแล้วล่ะค่ะขออนุญาตไปกินข้าวก่อนดีกว่านะคะ สงกรานต์ปีนี้นะคะก้องอยากเชิญชวนทุกท่านนะคะไปเที่ยวงานสงกรานต์บ้านฉันสีสันสีลมโดยสภาวัฒนธรรมกรุงเทพมหานคร สิบสองถึงสิบสี่ เมษายนนี้บอกเลยนะครับว่าสนุกสุดมันกลางถนนสีลมแน่ๆค่ะชมมินิคอนเสิร์ตจากปออันนบโชว์สุดแซ่บจากเป็กกี้ศรีธัญญาพร้อมดีเจสปินโดยหนุ่มหล่อสุดฮอตเคนภูภูมิคอสตี้ร่วมขบวน Pride Parade ตื่นตากับการแสดงศิลปวัฒนธรรมไทยและการประกวด Miss Amazing Bangkok Queen สงกรานต์สองพันยี่สิบห้า มาสาดสุขปลุกสีสันบนถนนสีลมกับสงกรานต์ที่ทั้งโลกต้องหลงรักค่ะ ตอนนี้ค่ะหลังจากที่เราชมความสวยความงามของพิพิธภัณฑ์ภาพเรียบร้อยแล้วนะคะกล้องมาอยู่ที่ร้านอุบลแจ่วฮ้อนนะคะร้านเก่าแก่นะคะที่เริ่มจากรถเข็นเล็กๆนะคะจนกลายเป็นร้านดังที่คนต้องรู้จักนะคะเรามาพบกับเจ้าของร้านรุ่นที่สองกันดีกว่านะคะว่าความพิเศษของอาหารที่นี่เป็นไงบ้างไปค่ะตามมาเลยค่ะอุบลแจ่วฮ้อนค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับพี่แอลสวัสดีค่ะเจ้าของร้านรุ่นที่สองประวัติของร้านอุบลแจ่วฮ้อนเป็นยังไงพี่แอลเล่าสิ
ก็รุ่นพ่อแม่อะค่ะ
อ่า
ที่มาบุกเบิกก็ประมาณสามสิบ
อ่า
กว่าปีมาแล้ว
เออ
ก็ทำรถเข็นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
พอมีฐานลูกค้าเยอะก็ขยับขยาย
มาเป็นร้านตรงนี้เลย
ใช่ใช่ค่ะ
ร้านอยู่ตรงไหนพี่แอล
อยู่พระรามหกซอยยี่สิบแปดค่ะ
พี่เปิดมากี่ปีละ
รุ่นพ่อแม่ก็ประมาณสามสิบแล้วค่ะ
โอ้โห
แล้วเราก็มาต่อช่วงโควิดก็หยุดไป แล้วก็มาต่ออีกเริ่มโควิดมา เพราะว่าเรา
เออ
โดนรื้ออะไรอย่างเงี้ยก็
เยอะมาก
ค่ะใช่
บอกก่อนนะร้านนี้อะไรคือจานเด็ดของอุบลแจ่วฮ้อน
แจ่วฮ้อนค่ะ
แจ่วฮ้อนแบบนี้เลยนะคะเปิดดูนะอ่านี่น้ำแจ่วฮ้อนเป็นไงพี่เล่าซีน้ำแจ่วฮ้อน
ค่ะใช่ ก็มันเป็นสูตรของเราแหละ แล้วก็ปรับปรุงมาเรื่อยๆค่ะ
อ๋อ
สูตรตั้งแต่เดิมๆ
แต่ตอนนี้กำลังรอแจ่วฮ้อนร้อนอยู่ไม่มีปัญหาเป็นชุดนี้ชุดเท่าไหร่พี่แอล
ทำขึ้นมาเอง สามร้อยห้าสิบค่ะ
รวมทุกอย่างเลยไม่แพงราคา
ใช่ จัดหมู
อันนี้คืออะไร
ลาบเป็ดค่ะ
ลาบเป็ดต้องคลุกไหมคลุกหมดเลย
ลาบเป็ด คลุกได้เพราะว่ามันเป็นเครื่องเคียง
เออลาบเป็ดพี่เด็ดยังไงพี่แอลเล่าสิ
อ๋อ รสจัดค่ะ เราจะเน้นรสจัด
อืม
อาหารที่ร้าน
อืมไม่เผ็ดมากไปแต่กำลังอร่อยมันกลมกล่อมเออ
ค่ะใช่ แล้วก็เครื่องเคียงด้วยใช่ไหมคะ มันมีหอมหนังเป็ด
อืม
หนังไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ย มันจะคลุกเข้ากัน
อืม อยู่อร่อยมากเลย
ใบมะกรูด อันนี้คอหมูย่างค่ะ
อืม
คอหมูย่าง
เด็ดตรงไหน
แล้วพี่ก้องลองชิมมันจะนุ่มไหม <chuckles>
เด้งนุ่ม รสแบบนี้ไหนฮะ
อันนี้ส้มตำเส้นเล็กค่ะ อันนี้ใส่ปลาร้าไหมคะ ทานปลาร้านะ
โอ้ดีมาก อันนี้เป็นสูตรของร้านพี่เลยใช่ไหม
ค่ะ
นี่คุณดูเส้นนะฮะนี่ขนาดไปตั้งนานยังไม่ติดกันเลยนะ
<chuckles>
ดีมากเลยเนี่ยดูดิ
แต่มันต้องมีผักด้วยนะคะ กินผักแก้มไปด้วย
เหนียวนุ่มไม่เละไม่ติดกัน
ค่ะ
รสมากๆอืมต้องจิ้มไหมต้องจิ้มไหมไม่ต้องจิ้ม
หมูคลุกฝุ่นค่ะ ก็ใครที่ชอบ ไม่ต้องจิ้มก็ได้ค่ะ เพราะว่าเราหมักหมักพริกแซ่บๆแล้ว
มันเด็ดยังไง
คนที่ทานเผ็ดหน่อย ก็จะกินอันนี้ มันจะเป็น
แล้ว
เหมือนกับเราคลุกน้ำจิ้ม แล้วก็มาย่างอะไรอย่างเงี้ย
อร่อย อุ้ยมันเก๋มากเลยอ่ะ
อันนี้
อืมดีมากๆต่อไปนี้
ค่ะ อันนี้นมย่างค่ะ นมหมูย่าง
หายากไหม
อันนี้ก็อันนี้ก็เด็ดเหมือนกัน เด็ดยังไงมันมันไม่เหนียวค่ะ
นมหมูนี่แบบ เด้งสู้ฟัน เลยแล้ว อ่ะอันนี้เริ่มร้อนละใส่ผักแล้วพี่เนาะ
ใส่ผักเลยค่ะ ผักเปื่อยๆมันจะอร่อยหน่อย
แล้วนี่ไหนฮะ
ปลาหมึกทอดกระเทียมค่ะ ปลาหมึกมาจากเพชรบุรีค่ะ ไม่อาบน้ำยาปลาหมึกเซตนี้
อืม สดจริงๆมันหมึกดี
<chuckles> ปลาหมึกจากเพชรบุรีค่ะ เพราะว่าเพื่อนมีแพมีเรืออยู่นั่นก็เลยสั่งเขาเข้ามา
อันนี้ปากเป็ด
ใช่
อืมเด็ดยังไงปากเป็ดพี่
ปากเป็ดก็แทะเล่นๆค่ะ เด็ดๆก็คือเล่นๆกับแก้มเล็กๆน้อยๆไป
เนี่ยอย่างเงี้ย
<chuckles> คนที่ชอบแทะแทะก็แทะเล่นไป
อืม นี่กรอบมากเลยนะ
ค่ะ
ทอดไม่อมน้ำมันเลย
อันนี้ลาบทอดค่ะ ลาบหมูทอด
เด็ดยังไงของพี่เด็ดยังไงนี่เด็ดยังไง
<chuckles> ลาบหมูทอดเรา เราจะไม่เป็นก้อน หมักแล้วก็
ที่อื่นเป็นก้อนเนาะ
ใช่ใช่ส่วนมากจะเป็นก้อน แต่ที่นี่ก็คงแปลกที่ที่ไม่เป็นก้อน
อืม
<chuckles>
กินกับแกล้มดีมาก
ใช่ใช่เป็นกับเมนูกับแกล้มค่ะตำข้าวโพดไข่เค็มใส่หมูยอ
เออ
เลือกค่ะหมูยออุบลค่ะ
อืม
จากอุบล
ตำเก่งเนาะ รสชาติส้มตำนี่ดีมากๆไม่เค็มกลมกล่อม
<chuckles> ค่ะ
เด็ด เหลือแล้วค่ะมา อันนี้
ค่ะ ได้เลย แล้วแต่ชอบค่ะ บางคนก็ก็จุ่ม ใช้วิธีจุ่ม น่าจะน่าจะได้แล้วค่ะ
ได้แล้ว เดือดแล้วค่ะมากินเลยนะคะพี่ นี่ให้ดูนะคะนี่โอ้โห น้ำจิ้มอะไรอ่ะพี่
น้ำจิ้มแจ่วอันนั้นแหละค่ะ น้ำจิ้มเดียวกันค่ะ
หมูหมักนิ่มมากเลยพี่เอา
อันนี้ต่อค่ะ
เลิศมาก บอกเลยครับว่าร้านนี้อร่อยมากๆเลยสุดยอด อิ่มอร่อยสะใจ
ค่ะ
ราคากันเองแล้วบอกหน่อยร้านอยู่ตรงไหนเปิดกี่โมงกี่โมงแล้วเปิดโทรศัพท์อะไร
ร้านอยู่พระรามหกซอยยี่สิบแปดค่ะ แล้วก็ซอยศาสนาสอง ร้านเปิดทุกวันค่ะ สิบเอ็ดโมงถึงห้าทุ่ม ครัวปิดสามทุ่มครึ่ง ศูนย์สอง สองเจ็ดแปด สามสองเก้าห้า ศูนย์แปดสาม เจ็ดสี่สาม เก้าหกสี่สี่ค่ะ
อ่ะอย่าลืมนะครับแวะมาได้เลยร้านชื่อ
อุบลแจ่วฮ้อนค่ะ
เขาในซอยอยู่ซ้ายมือ
ค่ะ
ต้นต้นซอยเห็นเลยอุ้ยวันนี้นะฮะอิ่มเอมเป็นปีมากขอบอกเลยนะคะว่าเทปนี้ก้องเรคคอร์ดค่ะ ขอบคุณพี่แอลนะคะ อร่อยจริงๆอย่าลืมแวะมานะคะอุบลแจ่วฮอนค่ะอร่อยสุดยอดค่ะอยู่นี่เลยค่ะ อิ่มละเรียบร้อยพี่หมูไหนมาพูดซิทำไมพี่หมูอยู่ๆน้องตามพี่หมูทันละ
อร่อย เป็นผลมาจากการดูแลตัวเองในช่วงหลังๆไง เพราะช่วงหนึ่งก็มีปล่อยเนื้อปล่อยตัวไป วันนี้คุณผู้ชมอายุ หกสิบเก้า ปีแล้ว แต่ว่าผลลัพธ์ของผิวหน้าคือต้องย้อนกลับไปดูเมื่อสัก สี่ห้า ปีที่แล้ว ภาพนี้คือเคยพัง ปัญหาเนี่ยเริ่มมาจากผิวแห้งริ้วรอยมันก็เลยทยอยตามมา ไม่คิดว่าจะกลับมาได้แล้ว แต่ว่าหันมาใส่ใจดูแลตัวเองได้อย่างทันเวลา การเลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับปัญหาที่เรามี อันนี้ทุกคนมันสำคัญมากๆเลยนะ และผลิตภัณฑ์ที่ผมเลือกใช้มาแล้วกว่า หก ปี เนี่ยครับไตรราจีน่านี่คือเซรั่มที่เราบอกว่าเป็นของคนไทย ขายทางช่องทางทางทีวี ยาวนานมาถึง สิบหก ปีละ เพราะว่ามีการซื้อซ้ำนะครับ ใช้แล้วก็ชอบประทับใจนะครับ ต้องบอกว่าจุดเด่นของไตรราจีน่า สิบสอง เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับ เด่นในเรื่องในการดูแลริ้วรอยที่อยู่บนผิวหน้า ทั้งแนวตั้ง ไม่ว่าจะเป็นร่องแก้มตีนกาใต้ตาแนวนอนทุกปัญหาที่เรามีเนี่ยค่อยๆจะแลดูเบาบางและจางลงภายใน สิบสี่ วัน รีบจองรีบใช้ก่อนได้เลย รีบใช้ไตรราจีน่าก่อนยิ่งไวก็ยิ่งดีต่อผิวหน้าเรา
จริง
เพราะฉะนั้นเปิดใจครับ เปิดใจด้วยการดูแลผิวหน้าด้วยไตรราจีน่าวันนี้เรามาเจอกับทุกๆคน
อืม
กองรู้ไหมวันนี้จัดเซตตัวดังนะครับ ตัวเข้มข้นที่สุดอยู่ในโปรวันนี้เลย
อืม
โปรวันนี้นี่คุ้มที่สุดเลย
จริง
ของแถมก็มีจำนวนจำกัดด้วย รีบโทรมาที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอดไตรราจีน่าแบรนด์ทุกคน ห้า นาทีไม่จำกัดสายนะครับ วันนี้ได้เซรั่มไตรราจีน่าสองกระปุกใหญ่ แล้วก็ได้ขนาดพกพาอีกสองนะครับ ไม่พอวันนี้ที่บอกว่าพิเศษก็คือว่าได้โลชั่นน้ำหอมกันแดดตัวใหม่
อืม
ทั้งหมด ห้า ชิ้นนี้หมื่นกว่าบาทนะครับ จ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ เซตนี้เป็นเซตใหญ่ใช้ได้นาน สี่ห้า เดือนเลย หารเฉลี่ยตกวันละไม่ถึง สามสิบ บาท โลชั่นกันแดดตัวนี้เป็นสูตรใหม่นะครับ เหมาะกับแดดเมืองไทย ไม่เหนียว กลิ่นก็หอมแบบมากเลยแล้วผิวก็จะหอมตามมาด้วย
อืม
เราแถมให้เลยฟรีๆในเซตนี้เท่านั้นนะครับ ส่วนเรื่องเงินนะครับ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
อืม
จองไว้ก่อน แล้วจ่ายเงินทีหลังได้ ก็อย่างที่บอกนะครับ ขอเพียงแค่กดหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ย้ำๆนะครับ ได้ทั้งหมด ห้า ชิ้นจากหมื่นกว่าบาทจ่าย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ
อืม
ตอนนี้สายรันแล้วนะครับ จองโปรให้ทันเลยครับ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะครับ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอดไตรราจีน่าแบรนด์นะครับ เซรั่มสองกระปุกใหญ่ แล้วก็เซรั่มสองพกพา แล้วก็ยังได้ฟรีโลชั่นน้ำหอมกันแดดนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดหมื่นกว่าบาทจ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ส่งฟรีรูดบัตรได้ ของถึงหน้าบ้าน ค่อยจ่ายเงินก็ได้ครับ สำคัญคือของแท้ไตรราจีน่าต้อง หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ตอนนี้กดย้ำๆ กดย้ำๆ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด กดเลยครับ
ถ้าไม่ดีจริงนะอยู่ไม่ถึงสิบห้า สิบหกปีเพราะว่าเขาอยู่มาสิบหกปีแล้วของไม่ดีจริงไปแล้วแป๊บเดียว
ใช่ ใช่
และพี่หมูไม่ทนใช้มาหกปีอ่ะ
ใช่
เพราะว่านี่คือของต้องดีจริงนะคะ และดาราในวงการใช้เยอะมากๆเลย เพื่อนพี่ยังใช้คุณเจนนิเฟอร์คิมด่าเก่งมาก
ครับ
ของไม่ดีมันด่ายับค่ะ
นีโน่เมล้แต่ละคน
โอ แสดงว่าของต้องดีจริงค่ะวันนี้นะคะ
ใช่ครับและผลลัพธ์ก็ออกมาเป็นแบบนี้
อ่าอ่ะวันนี้ค่ะ การเดินทางของก้องทำให้ก้องได้เห็นคุณค่าของผืนผ้าที่ไม่ใช่แค่เพียงแค่เครื่องนุ่งห่ม แต่เป็นตัวแทนวัฒนธรรมไทยที่สะท้อนถึงความปราณีตและภูมิปัญญาของคนไทยที่เรียนรู้ผ่านเส้นไหม ผืนฝ้าย และลวดลายที่สะท้อนจิตวิญญาณของชาติไทย ที่พิพิธภัณฑ์ผ้าแห่งนี้นะคะ ทุกผืนผ้าเล่าเรื่องราวได้อย่างชัดเจน และพบกันใหม่นะคะ อาทิตย์หน้าค่ะ กับตามก้องไปเจอนี่นะคะ เราจะเดินทางทุกวันเสาร์เวลาเจ็ดโมงเช้าทางช่องสามไปค้นพบความสุขความสนุกด้วยกันนะคะ